ก็ไปซื้อมาเป็น Sprinter ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น Sprint
เป็น Sprint
ครับ
เอาไปแลกหนึ่งเก้าหกสี่
หนึ่งเก้าหกสี่ใช่ครับ
แท้
เอ่อแท้ครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างเช่นล้อแล้วก็
ครับ
ค่ะ
หัว
ครับ
อืม
นะครับคือใส่หัว Sprint มา
อืม
แล้วก็ล้อเนี่ยใส่ล้อของ Sprint มาหน้าหลังเลย
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเครื่อง body ฝาข้างซ้ายขวาบังโคลนหน้าบังลมหน้าทุกส่วนเนี่ยเป็นหกสี่
ครับ
นะครับแต่เป็นแต่เทียมละ
อืม
ไฟท้ายเทียมละตะแกรง A เทียมละเบาะเบาะก็เทียมนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
คือมีแค่ body ถังน้ำมันฝาข้างซ้ายขวาอ่าปรับอ่าบังโคลนหน้าเครื่องยนต์ที่เป็นแท้แท้นะครับ
นั่นคือคันแรกในชีวิต
นั่นคือคันแรกเลยใช่ครับ
แล้วมันไปยังไงมายังไงถึง
ทำไมถึงชอบเห็นแล้วชอบเลย
คือ มันเป็นต้องบอกว่าคันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นคันที่จุดประกายจริงๆเพราะว่ามันเริ่มสนุกตรงนี้ตรงที่ว่าพอเรามีมาแล้วปุ๊บเนี่ยเรามองในสรีรศาสตร์ของมันทุกอย่างว่า
ค่ะ
รถเนี่ยมันทรงนี้นะเอ๊ะทำยังไงทำให้มันกลับไปยุคเดิมของมัน
อ๋อคือไปตามหาของเก่าเพื่อมาใส่ไหม
ถูก ถูก
อืม
อืม
ต้องไปดูใช่ไหมว่าของจริงของแท้ของเดิมเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่แล้ว
แล้วก็หาของเดิมมาใส่
อ๋
ใช่
กลับเข้าไป
อ
ใช่ครับ
มันเป็นการสนุกในการไล่ล่ามัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
มันมันมันเกิดความสนุกตรงนี้นะครับ
อืม
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the
อันนั้นคือที่มาที่ไป
ค่ะ
ครับ
นี่พอสองคนมาคุยกันครับ ทำไมมันถึงเกิดเป็นคอนเทนเนอร์นี้ผมใช้คำว่าคอนเทนเนอร์ถูกไหมมันคือ
มันเป็นคอนเทนเนอร์
ถูกครับถูก
คอนเทนเนอร์ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ถูกครับ
เออ มันคือคอนเทนเนอร์หนึ่ง หนึ่งหลังที่เปิดหนึ่งด้าน แล้วก็ต่อออกไปให้เป็นตัวโชว์
ใช่ครับ ใช่ครับ
คำถามแรกเมื่อกี้เราคุยกันข้างนอกรอบจิมมี่ไปแล้วครับ เข้ามา มันเข้ามายังไง เพราะว่า
เออนั่นดิ
โอ้แบบเดี๋ยวนะ คือไอ้ที่เข้ามานะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ ตรงเนี้ยที่เราอยู่นะครับ ถนนทรงวาดติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นตึกแถวทั้งแถบ
ครับ
ทางเข้านะครับ มันคือ
เอ๊ะแบบ
หนึ่งห้องแถวเท่านั้น แน่ๆ เข้ามายังไงครับ
ใช่ คือมันเป็นเป็นเรื่องราว
อ่ะขำก่อนด้วยขำก่อนด้วย
คือค่อนข้างที่ตอนตอนนั้นมันค่อนข้างที่ทุลักทุเลเหมือนกันแต่พอมาเล่าเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสนุกตลก
ครับ ครับ
คือคอนเทนเนอร์มันค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วซอยเนี้ยมันจะมันจะเล็ก
แคบ
ครับ
ค่ะ
แคบมากแล้วมันจะเป็นตู้ใหญ่สุด high cube
อ่า ครับ ครับ
ตอนที่เอาเข้ามาเนี่ยอ่าคนที่เขามาส่งคอนเทนเนอร์เขาก็โทรเข้ามาหาผมก่อนบอกว่าเออสถานที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้นะครับผมบอกสถานที่ไปละ
อ๋อ โอเค
อ่า
เขาก็ถามผมว่าเฮ้ยมันเข้ามาได้เหรอ
ใช่ไง
เออ
เขา
คือ คือตอนเราเข้า
นั่นดิ
ตอนเราเข้ามาหา location เนี้ย เราเข้ามาเราไม่ได้ตกใจนะ เพราะทางเข้าเพราะเราทำใจแล้ว เราขับผ่านไปผ่านมาบ่อยๆ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ มึงมาไงวะ เป็นคอนเทนเนอร์ อ่ะ เข้ามายัดเข้ามาครับ
ใช่ก็
มิดคับซอยเลย
ไม่จริงๆแล้วเขาโทรมาก่อนว่าเข้ามาได้เหรอผมบอกว่าได้ยังไงก็ได้แน่นอน
เออ เออ
เพราะว่าถ้าสมมุติเราบอกไม่ได้เนี่ยเขาไม่มาแน่
ถูก
ครับ
อ๋อต้องบอกว่าได้ไว้ก่อน
เขาเขาจะให้เราวัดวัดว่าเฮ้ยมันขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมบอกได้มาเลยได้อยู่แล้วเขามาส่งวันเที่ยงคืน
ใช่ใช่
เออโอ้อ่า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 
เขาเขาก็ค่อยๆเข้ามาซอยเนี่ยพอเข้าซอยก็เกิดปัญหาละเพราะมันสูงมากมันก็จะติดพวกสายไฟอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
เขาก็จะมีคนค่อยๆไปผลักสายไฟขึ้นมาแล้วค่อยๆ
โอ้โห
ก็ก็อย่าต้องต้องอย่าลืมครับ
กระดึบกระดึบ
แถวเนี้ยฮะ สายไฟเนี่ยอายุเกินกว่าพวกผมนั่งรวมกันด้วยซ้ำ
ไฟต่ำ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ สายไฟเก่ามาก
ใช่ครับ
เออ ค่อยๆดันใช่ไหม
ใช่ครับก็
รอดไหม
ก็ก็ต้องรอดครับ <laughs>
รอดครับ
ต้อง
กระดึ
รอด
รอดก็คือจะให้รอดนั่นแหละ
บกระดึบ ต้องรอดให้ได้ก็กระดึบกระดึบเข้ามาจนถึงหน้าทางเข้าเนี่ยครับแต่หน้าทางเข้าเนี่ยมันแคบมากได้รถคันเดียวแล้วคอนเทนเนอร์มันเข้าไม่ได้เราก็แบบ
อืม
ค่ะ
ทำยังไงดีวะ
I'm glad you're home. Now, did you really miss me? I guess you did by the
ก็ข้างหลังข้างหลังด้านข้างเนี่ยครับมันเป็นลานจอดรถพอดี
ครับ
ลานกว้างเหมือนกันแล้วค่อนข้างที่จะเข้าง่ายกว่าง่ายกว่าแต่ไม่ได้เข้าได้นะครับแค่
ใช่
ง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ใช่ง่ายกว่า
แค่ง่ายกว่าเท่านั้น
เออ <laughs> คือถอยรถไปใหม่
ไม่ครับเลยไปนิดนึง
เลยไปนิดนึง
อ๋อเลยไปนิดนึง
คือที่ง่ายกว่าเนี่ยคือ
ติดกันติดกันเลย
อ๋ออ๋อ
ติดกันเลยครับที่ง่ายกว่าเนี่ยคือรั้วเขาเนี่ยเป็นรั้วรั้วเหล็กแบบบาง
โอเค ครับ
ค่ะ
ๆแล้วก็
คือพูดง่ายๆเลยว่าทำลายง่ายกว่า
คุณก็ทำลายของเขา
พังง่ายกว่า
พังง่ายกว่า
เลย
อ่ะ สรุปก็คือ หรือรั้วเขา
รื้อรั้ว
คือไม่ได้ใช้คำว่ารื้อครับเอาเอารถเราบดเข้ามาครับค่อยๆขับขับแล้วก็คอนเทนเนอร์มันก็ใหญ่ไงเวลาเลี้ยวตีวงมันก็เบียดปึ้งปึ้งปึ้งจนรั้วเขาพังประมาณครึ่งอะครับ
ไม่ได้รื้อครับ เอารถเอารถบดเข้ามาเลย เบียด
มัน มันโหดกว่าคำว่ารื้ออีกนะ มัน
ทำลายของเขาชัด
ครับ ไม่แต่แต่แต่บอกเขาก่อนนะ
อ่ะ
ๆอ๋อบอกเขา
แต่บอกเขาก่อน
เออว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาซ่อมให้
ก่อน ไม่แต่เขาไม่ทำใจหรือเปล่าว่ามันจะพังขนาดนั้นไง
ใช่
เออเขาเขาคง
คือคือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะพังขนาดนั้นแต่ว่าเราก็มีบอกเขาว่าเออเนี่ยมันอาจจะเบียดนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเสียหายแต่ประการใดเนี่ยเดี๋ยวผมจะซ่อมให้นะอะไร
เออ อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็
อืม
บอกเขาแป๊บเดียวไม่เจ็บหรอก
มีแจ้งเขาไว้ก่อน
ไม่โอ้โหไม่เจ็บหรอก
มันพังเป็นแถบไปเลยไง
ครับ
อ่ะ มันก็เลยเข้ามาตั้งนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ผมสงสัยต่อไปครับ ผมเคยเห็นแบบเนี้ย หน้าตาอย่างเงี้ยเป็นคอนเทนเนอร์เลยอ่ะผมเคยเห็นแต่ในเมืองนอก
ครับผม
ครับ
ครับ
คิดอะไรครับสองคนคุยกันแล้วมีปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมาครับถึงมาเป็นห้องโชว์รูมแบบนี้
ก่อนอื่นตอนเริ่มแรกเนี่ยคือที่เรามาคุยผมกับเฮียได้มาคุยกันตอนที่ที่นี่ไอคอนเทนเนอร์เนี่ยยังไม่มีแต่พอเฮียเขาเริ่มสะสมเวสป้ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยในในบ้านที่เคยทำกันเนี่ยมันไม่พอหรอกแน่น
อืม อืม
ค่ะ
ไปแล้วอยากจะทำอะไรให้มันแบบอลังการมากขึ้นคือเติบโตมากขึ้น
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าแน่นเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้ที่เรานั่งนะครับหนึ่งในสามของที่เขามีพื้นที่อยู่นะเพราะเขาบอกว่าข้างหลังเป็นอู่ซ่อมเข้าไปข้างในอีกเป็นบ้านทำอยู่ในบ้านมีอีก
ครับ
คือเออก็ควรแล้วแหละที่จะต้องมี section แบบนี้